เปลี่ยนจอ Realme c สิบเจ็ด นะครับ c สิบเจ็ด โอเค ลุย ครับทีนี้ก็เริ่มแกะนะครับขันน็อตออก แกะ ฝาหลังออก ดึงแบตเตอรี่แล้วก็แกะจอครับ ติดกาวทำความสะอาดแล้วก็ติดกาวนะครับ ใส่จอใหม่เข้าไปเก็บกาว ทำความสะอาดจอนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็ประกอบครับผม ขันน็อตครบทุกตัวนะครับใส่ลงไป ติดฝาหลัง สนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้าน ไอทีโมบาย ครับผม ขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ